นี้ <coughs> กู้ภัยของจริงครับ พระครูใบฎีกาพงษ์ชัย
ไปกู้เด็กน้อยครับ
ไปช่วยยายเอาเด็กออกจาก เนื่องจากน้ำท่วม
การจับนี่
พี่ก่อนนะ น้าต้องจับ
ได้
เดี๋ยวต้องจับ
เดี๋ยวอุ้มได้ไหม
เจ้า ต้องจับหลานกับยาย เพราะเดี๋ยวจะ
ยายบอกว่า
โทรศัพท์แม่มีหั่นน่ะลูก มันได้ มันโดนน้ำก่อน
มันโดน มันโดน ไหนโทรศัพท์ใคร ก่อน
พอดีทำข้าวกล่องมา 300 กล่องแจกหมด น้ำแหม 200 แพ็ค ผมก็เลยมาพอดี
อ๋อ เจ้า ขอบคุณมาก
เดี๋ยวพูกมาใหม่
ไปมาได้เนาะ
ใช่ <laughs> น้ำเต็มคอ โอ้
ธรรมดานี่คน
อันนี้เป็นบุญช่วยเด็กช่วยยาย
ฝามันตื้นครับ มันท้องลง